ฟุตบอลวันพฤหัสบดีครับ จัดทีเด็ดคัดเน้นๆ 1 ทีมที่น่าสนใจวันนี้ ดูจนจบคลิปแล้วจะเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันที่เกมโกปาเดเรในรอบรองชนะเลิศนะครับ ในคู่ของนักรบซานเซบาสเตียนเรอัลโซเซดาดนะครับ เปิดบ้านพบกับนักสู้แห่งนาวาร่าโอซาซูน่าครับ ทางเรอัลโซเซดาดครับพวกเขาเป็นทีมอันดับที่ 11 ของตารางคะแนนศึกลาลิก้าสเปนนะครับแข่งมา 22 นัดครับชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 10 มี 28 คะแนนนะครับประตูได้เสียก็ติดลบอยู่ที่ 1 ลูก ผลงานล่าสุดเองแพ้โอซาซูน่ามา 1-2 ในเกมเยือนของศึกลาลิก้าสเปนครับสำหรับความพร้อมวันนี้ทางอิกมานอร์อักวาซิลเทรนเนอร์เนี่ยก่อนลงสนามคืนนี้ จะไม่มีชื่อของอามารีตราโอเร่นะครับที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ เช่นเดียวกับทางด้านของอัลบาโรโอดิโอโซล่านะครับที่คาดว่าน่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ และสำหรับ 11 ผู้เล่นนะครับตามการคาดการณ์ของทีมเรอัลโซเซดาดเองวันนี้ คาดว่าน่าจะมาเล่นในระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอเล็กซ์เรมิโรนะครับกองหลังเนี่ยมีทางกรอารัมบูรู อีกอซูเบลเดีย นายเยฟอาเกต และคาบี้โรเปสครับด้านกลางครับ 4 คนประกอบไปด้วยทาเคฟุสะคูโบะ มาตินซูบิเมนดี้ ลูก้าซูซิส และอันเดรบาเลเนเซีย คู่กองหน้าเป็นมิเกลโอซายาบาวกับทางออรี่ออสกาซันครับ ส่วนความพร้อมครับของทางฝั่งทีมเยือนโอซาซูน่าครับทีมอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนนะครับแข่งมา 22 นัดชนะ 7 เสมอ 9 แพ้ 6 มี 30 คะแนนนะครับประตูได้เสียก็ติดลบอยู่ที่ 4 ลูกครับผลงานล่าสุดเองเอาชนะเรอัลโซเซดาดมาเหมือนกันครับแม่ต้องบอกว่าเพิ่งเจอกันมาเลยนะครับชนะมา 2-1 เกมในบ้านศึกลาลิกาสเปนครับสภาพความพร้อมวันนี้ทางบิเซนเต้โมเรโนเฮดโค้ชครับเกมนี้ไม่มีปัญหากับการจัดตัวผู้เล่น หรือว่ามีผู้เล่นติดโทษแบนเข้ามารบกวนการจัดทัพในวันนี้นะครับ และสำหรับ11ผู้เล่นตามการคาดการณ์ของทีมโอซาซูน่าเองคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเซกิโอ เอเรราครับกองหลังมีเคซุส อาเรโซ ฟราเวียง เอนโซ โบโยโม อเรคันโด กาเตนาและฮวนครูสนะครับด้านกลางเป็นคอนมอนกาโยรา ลูกาตอโร และไอมาโอรอส ส่วนสามตัวรุกนั้นเป็นรูเบนกาเซีย อันเต้บูดิเมีย กับทางกีเก้บาค่าครับ วันนี้จะแข่งขันกันที่สนามเลเล่อารีนานะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้เพิ่งเจอกันมาในเกมลีกนัดล่าสุด ซึ่งผลก็เป็นการคว้าชัยชนะของทางทีมเยือน แต่ว่าวันนี้จะสลับบทบาทกันมาเล่นในบอลถ้วยนะครับ ซึ่งทางโซเซดัดเองจะได้กลับมาเล่นในรัง แน่นอนว่าเจ้าทีมเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเกมในบ้านนะครับ เป็นทีมที่แข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เข้าวิน 3 จาก 4 นัด รวมจากทุกรายการครับ และเชื่อว่าเกมในวันนี้เนี่ยพวกเขาเองก็คงโฟกัสกันเต็มที่เพื่อที่จะเอาไปชดเชยเกมในเกมลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ และนอกจากนี้เองยังเชื่อว่าพวกเขาเองยังมองในส่วนของโอกาสในการที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วย มองมุมนี้แล้ว วันนี้ขอเชียร์เจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับ คิดว่าน่าจะล้างแค้นได้สำเร็จสำหรับทีมลาเรอัลครับ เบียดชนะได้ที่ 1-0 นะครับ